การโอนเป็นไงบ้าง ไปได้สวย เพิ่งจะเริ่มใหม่ ฉันว่าการเชื่อมต่ออาจถูกทำลาย หวังว่าไม่นะ มีอะไรหรือเปล่า ไปที่ terminal เร็วเข้า พบศัตรู เคลียร์ รีบไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไปที่ห้องโถง รับทราบ ชาลี ไปที่ terminal รับทราบ ประจำตำแหน่งแล้ว มันอยู่ที่ห้องโถงเฝ้าไว้ด้วย ประจำตำแหน่งแล้วประตูเหนือเคลียร์ ประจำตำแหน่งแล้วประตูใต้ ฉันโดนดักช่วยหน่อย กำลังไป เราล้อมไว้หมดแล้ว ยอมซะเถอะ Clear.
เหลืออีกหนึ่งคนกำลังเข้าไป โอ้ ไปที่ terminal เร็วเข้า พบศัตรู